สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนค้นหาเส้นทางและสถานที่ ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ ก่อนจะไป รับชมฝากโหลด แอพพลิเคชัน Street View มาด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ แอปค่ะ Street View Map จากนั้น ก็รอสักครู่ จะเห็นแอป Street View แล้วก็ลูกศรสีแดงข้างบนนะคะ ในนี้จะมีแบบ ความรู้มากมายเลยที่จะสอนเรา ใช้เป็นสแกนเนอร์ก็ได้ด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะสอนเรื่องการค้นหาสถานที่ก่อนเนาะ ไปดูที่ Street View แล้วเราก็มาโผล่ที่สหรัฐอเมริกา ไม่เอานะคะ เราจะไปชัยนาทแล้วก็กดค้นหา แล้วก็พิมพ์เข้าไปค่ะชัยนาท แล้วก็เลือกชัยนาท จากนั้นก็มาโผล่ที่อำเภอเมืองชัยนาทเลยนะคะ แล้วแม่บอกเราว่า โรงพยาบาลไม่ใช่สัตวแพทย์อยู่แถวๆนี้แล้วก็จิ้มเข้าไป แล้วก็ขยายหน้าจอนะคะ แล้วก็ใช้ นิ้ว ลูดหน้าที่หน้าจอหา ป้ายชื่อร้านนะคะ อันนี้แหว่งแหว่ง เจอป้ายแล้วชัยนาทสัตวแพทย์ น่าจะร้านนี้แหละ เราทำการแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้แม่ด้วยนะคะ แล้วก็ดูจาก สภาพหน้าร้านนี่ดูไม่ออกเลยเนาะว่าเป็นสัตวแพทย์ร้านสัตวแพทย์ เบอร์โทรเราก็สามารถเดาได้ จบภารกิจแล้วค่ะวันนี้ การค้นหาสถานที่ง่ายนิดเดียวเอง อยากให้ทุกคน หัดใช้นะคะ หาสถานที่หาเส้นทางก่อนเดินทางนี่สะดวกมากเลยค่ะ หาก ชอบ วิดีโอแบบนี้นะคะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ